นัชชาเราขอยืมสีหน่อยนะ เฮ้เฮ้เฮ้ไม่ได้ บอกว่าไม่ได้ก็ไม่ได้ นี่แน่
โอ้ยวันนี้สายแล้วเดี๋ยวไปปลุกนัดชาไปโรงเรียนเลยนัดชาตื่นแล้ววันนี้ไปโรงเรียนวันแรกต้องมาอาบน้ำแต่งตัวเร็วๆสายแล้วนัดชาเร็วอุ้ยทำไมไม่ยอมตื่นนี่ตื่นแล้ว อุ้ยนัดชาใส่ชุดนักเรียนแต่เมื่อไหร่นัดชา
หนูเด็กตั้งแต่วันคืน
ฮะใส่ชุดนักเรียนตั้งแต่เมื่อคืนเหรอนัดชา
ใช่แล้วหนูอยากไปโรงเรียน
เอาไปดีแล้วไปลุกมาเร็วไปโรงเรียนเร็วนี่วันนี้ไปโรงเรียนจะร้องไห้ไหมคะ
ไม่ร้องหนูไม่ร้องแน่นอน
เอาไม่ร้องก็ดีแล้วลงมาเร็วนี่นัดชาไปโรงเรียนอย่าไปแกล้งเพื่อนนะคะ
ค่ะหนูไม่ร้องไห้หนูจะเชื่อฟังครูหนูจะไม่แกล้งเพื่อน เลยแม่จ๋าไปโรงเรียน
อุ้ยดีใจจังเลยลูกอยากไปโรงเรียนปะไปเร็วเดี๋ยวสายแล้ว
เฮ้ยเปิดเทอมวันแรกไม่รู้เด็กๆจะร้องไห้กันกระจองงอแงอีกหรือเปล่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอันนี้ชื่อเด็กหญิงอะไรคะ
เด็กหญิงนัชชาค่ะ
อู้หูตอบเสียงดังฟังชัดไม่ร้องไห้ด้วยเก่งจังเลยนะคะนี่คุณแม่มาส่งเราไปกับคุณครูนะจะร้องไห้ไหมเอ่ย
ค่ะ ไม่ร้องค่ะ
หูเก่งมากคุณแม่ไม่ต้องห่วงนะคะเดี๋ยวทางโรงเรียนจะดูแลน้องนัชชาให้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
ค่ะฝากดูแลด้วยนะคะ
ได้ค่ะมารับบ่ายๆนะคะสวัสดีคุณแม่บอกคุณแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวมารับหนูนะคะไปเข้าห้องเรียนกับครูค่ะไป นี่เด็กหญิงนัชชา อันนี้ห้องเรียนของเรานะคะดีไหม
ดีค่ะคุณครูค่ะแม่หนูหายไปไหนล่ะคะ
อ้าวแม่หนูก็ส่งหนูเสร็จเขาก็กลับบ้านไปสิคะแล้วเดี๋ยวค่อยมารับตอนเย็นนะ
แม่กลับไปแล้ว
ร้องทำไม
แม่กลับไปแล้ว
ไม่ต้องร้องลูกเดี๋ยวแม่มารับนะอ๋อไม่ต้องร้องค่ะไม่ต้องร้องเดี๋ยวแม่มารับนะ
กลับไปแล้ว
โอ้โถเอ้ยก็แม่เดี๋ยวแม่มารับไง ไม่หยุดเลยโถเอ้ยนึกว่าคนนี้จะรอดซะแล้วก็ไม่รอดเป็นอย่างนี้ทุกทีเลย เรียกแล้วนะโอ้ยกว่าจะปลอบให้หยุดร้องไห้ได้
ไม่ อย่างนี้นะ สวัสดีค่ะคุณครูหนูชื่อเด็กหญิงพิมนะคะ
อ๋อเด็กหญิงพริมอุ้ยเก่งจังเลยไม่ร้องไห้ด้วยนี่มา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 นี่
หนูอยากไปโรงเรียนค่ะหนูไม่ร้องไห้เลย
นี่นี่นี่ นัชชาอันนี้เพื่อนร่วมห้องเธอนะ
เราชื่อเด็กหญิงพิมนะ
อันนี้ชื่อเด็กหญิงนัชชาค่ะ
สวัสดีเด็กหญิงนัชชา
อ่ะนี่แนะนำตัวกันเร็วจะได้ทำความรู้จักเป็นเพื่อนเล่นกันเร็ว
แนะนำยังไงดีคะครู
อ่ะก็แนะนำว่าหนูชอบอะไรอะไรแบบเนี้ย
เธอเราชอบเอลซ่า เราชอบเอลซ่าเธอห้ามชอบฮะอ๋อเธอก็ชอบเอลซ่าเหมือนกันเหรองั้นเราชอบด้วยคนได้ไหมไม่ได้นะเธอห้ามชอบเอลซ่าเราชอบก่อนฮะ แต่ว่าเราชอบเอลซ่าตั้งแต่เกิดเลยนะตั้งอยู่ในท้องแม่เราเลยนะ ไม่ได้ฉันชอบเอลซ่าเป็นคนเดียวเธอห้ามชอบ ไม่ได้นะเราต้องชอบเอลซ่าด้วยนี่ดูสิขนาดกระเป๋าเรายังเป็นเอลซ่ากับอันนาเลยเห็นไหมดูสิเธอเป็นกระเป๋าอะไรไม่รู้ลายหัวใจไม่ใช่เอลซ่าด้วยซ้ำเธอไม่ได้ชอบเอลซ่าจริงๆฉันชอบเอลซ่า
ร้องไห้อีกแล้วอ๋อนัชชาไม่เป็นไรนะแบ่งกันชอบแบ่งกันชอบได้
เด็กขี้แยเด็กขี้แย
เงียบเงียบค่ะ โอ้ไม่ร้องไม่ร้องนะ ชอบเอลซ่าชอบได้ชอบได้ชอบได้ทุกคนครูก็ชอบด้วยได้ไหม
ครูห้ามชอบเอลซ่า
อ้าวครูห้ามชอบ เอลซ่าเขาอยากให้มีแฟนคลับเยอะๆค่ะเป็นมีหนูคนเดียวไม่ได้
เด็กขี้แย
โอ้ไม่เอาไม่ว่าเพื่อนค่ะไม่ว่าเพื่อนนะโอ้ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้องโอ้ไม่ร้องไม่ร้องโอ้เงียบนะเงียบก่อนเงียบก่อนเงียบก่อนนะเดี๋ยวเอลซ่าไม่รักนะเอลซ่าไม่ชอบเด็กร้องไห้
เด็กขี้
โอ้ยเหนื่อยจริงๆดิวกับเด็กใหม่อ่ะนักเรียนค่ะ เล่นหัวครูไม่ได้นะคะอ่ะทุกคนไปหาที่นั่งอ่ะนัชชากระเป๋าไปเลือกที่นั่งกันเลยได้เลยนะจ๊ะ
ลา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 
ไป
ฮะเราเลือกที่นั่งตรงนี้ดีกว่านั่งข้างหน้าและก็ตรงกลางเลยด้วยหูยเทพเราจะนั่งตรงนี้ แต่ว่าเรามาก่อนนะอยู่ดีๆเธอจะมาหาเรื่องได้ยังไง แม่ฉันจะนั่งเก้าอี้ตัวนี้อ้าวเธอก็ไปนั่งเก้าอี้ตัวนั้นสิมันก็เหมือนกัน อย่ามาดึงเก้าอี้เรา อย่ามาดึงเก้าอี้เรา
เดี๋ยวเด็กๆโวยวายกันลั่นเลยเกิดอะไรขึ้นบอกครูสิคะ
ครูคะก็หนูนั่งเก้าอี้ตัวนี้อยู่ก่อนแล้วอยู่ดีๆเด็กหญิงนัชชาเขาก็มาบอกว่าเขาจะนั่งเก้าอี้ตัวนี้นะคะหนูก็เลยบอกให้เขาไปนั่งตัวอื่นมันเหมือนกันแล้วเขาก็มาอาละวาดใส่หนู
นัชชาเก้าอี้ในโรงเรียนของเราเนี่ยเหมือนกันทุกตัวเลยหนูนั่งตัวไหนก็ได้เพื่อนเขามาถึงก่อนเขาเลือกตัวนี้ก็ให้เขานั่งนะหนูไปเลือกตัวอื่นได้ไหมคะ
หนูจะตัวนี้ก่อนค่ะหนูมาถึงห้องเรียนก่อนค่ะ
อ้าว ก็หนูมัวแต่ยืนร้องไห้อยู่หน้าชั้นไง
แต่ว่าเราเข้ามาในห้องนี้เรามานั่งที่นี่ก่อนนะฉันจองไว้ก่อนแล้วไง จองยังไง ฉันจองในใจ
โอ้ย
เห็นไหมคะครูเขาไม่มีเหตุผล
นัชชานี่ครูจะบอกให้นะคะว่าเก้าอี้เนี่ยดีเหมือนกันทุกตัวเลยหนูนั่งตัวอื่นนี่ตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ก็ได้เอามาครูเลือกให้ครูเลือกให้นะ
เจ้าเก้าอี้ตัวนี้ คุณครูคะเด็กหญิงนัชชาทำร้ายหนูอ่ะ
เดี๋ยว เด็กหญิงพิมพ์เธอเป็นอะไรคะเนี่ย
เด็กหญิงนัชชาหยิกหนู
เด็กหญิงนัชชาเด็กหญิงพิม ก็แดงเลยเธอหยิกเขาทำไมคะลูก
ก็พิมพ์เขาไม่แย่งเก้าอี้หนูอะค่ะ ครูขาทำไมเพื่อนหนูดุจัง ก็ทำไมถึงแย่งเก้าอี้ฉันก่อน
อุ้ย โอ๊ยปวดหัวจริงๆจะเด็กอนุบาลเพิ่งมาใหม่วันแรกเด็กหญิงนัดชาเธอทำลายเพื่อนไม่ได้นะคะแบบนี้ครูต้องฟ้องผู้ปกครองเธอนะ
ครูคะแม่หนูสอนค่ะถ้าโดนให้แกล้งให้เอาคืนค่ะ
ทำไมสอนอย่างเงี้ยล่ะคะโอ้ยตายเป็นลมดีกว่า โอ้ย นักเรียนคะระบายสีไปนะนี่ระบายกันเพลินๆระบายของตัวเองไปเลยครูขอไปเข้าห้องน้ำแป๊บเดียวโอ้ยครูไม่ไหวแล้วจะเป็นลม
เย้คือให้ระบายสีแล้ว เฮ้ยเราลืมเอาฉี่ไม้มาเลยอะฮะนัชชาเราขอยืมฉี่หน่อยนะขอบคุณค่ะ เด็กหญิงพิมพ์อะไรนะชาขอยืมฉี่แป๊บนึงไม่ได้หรออย่าขี้ห่วงฉี่ไม่ได้ฉี่ของฉันยืมแล้วฉี่ของเธออะเราก็แค่ขอยืมแป๊บนึงเองเราขอระบายแป๊บนึงนะเดี๋ยวคืนไม่เอาไปไหนหรอกอุ้ยสวยจังเลยสวยจังเลย เฮ้เฮ้เฮ้ไม่ได้บอกว่าไม่ได้ก็ไม่ได้นี่แน่ จะเอาดินสอจิ้มตาเรา พิมพ์ทำยังฉี่ฉันเองนะ แล้วไม่ได้ยังแค่ขอยืมเฉยๆ
โอ๊ยเด็กหญิงพิมพ์ไม่เป็นไรเดี๋ยวนี่เธอเอาดินสอสีไปจิ้มตาตัวเองทำไมอ่ะ
หนูไม่ได้จิ้มนะชาจิ้ม
เอากูเอาออกก่อนนะกูดึงนะกูดึงนะ เด็กหญิงนัดชาทำไมเธอร้ายกาจแบบนี้โอ้ออกไปห้องพยาบาลกันก่อนเร็วลูกไปเร็วไปเร็วไปเร็วไปโรงพยาบาลกันค่ะ
หนูแค่ขอยืมสีเองอะ
ทำแผลทำแผลค่ะ นักเรียนคะตอนนี้ได้เวลาดื่มนมกับทานขนมกันแล้วนะคะ
เย้หนูเอาสีฟ้านะคะหนูเอาสีฟ้าค่ะ
สีฟ้า สีฟ้า
แต่นะเธอเอาก่อนนะ
เอาอีกแล้วเหรอเนี่ย นี่อันเนี้ยสีฟ้าอันนี้ก็สีฟ้าไงคะไม่ได้สีฟ้านะรู้ไหมอ่ะกินเลยค่ะกินเลยค่ะอ่ะกินเลยค่ะเนี้ยสีฟ้าสีฟ้ากินเลยค่ะเป็นไงเป็นไงอร่อยไหมคะอ่ะกินสิเด็กหญิงนัชชากินเลยค่ะ
หนูไม่กินนมแก้วค่ะ
หนูไม่กินนมแก้วอ้าวแล้วอ๋อเอานมกล่องใช่ไหมจะเอาเป็นกล่องเหรอคะ
ไม่เอาค่ะหนูจะดูดกวดค่ะ
อุ้ย ดูดขวดอย่างเงี้ยเหรอคะเหมือนเบบีน้อยเหรอคะ
เธอ นี่เธอโตเป็นผู้ใหญ่แล้วนะเธอยังจะกินนมขวดเบบีน้อยอีกเหรอ
นัชชาค่ะดูดขวดเนี่ยสำหรับน้องเบบีค่ะหนูว่าอยู่อนุบาลหนึ่งเป็นพี่อนุบาลแล้วนะคะเราจะต้องฝึกดื่มแก้วดื่มนมจากแก้วแบบนี้ค่ะ
เท่านั้นหนูไม่ ค่ะครู
อุ้ยโหแก้มป่องอีกแล้วไม่กินไม่ได้นะคะเราจะต้องดื่มนมร่างกายจะได้แข็งแรงนะคะแล้วก็ตัวสูงๆไงคะ
ไม่งั้นเดี๋ยวเราฟ้องแม่เธอเลย
โอ้โอ้โอ้
จะฟ้องแม่ว่าครูไม่ให้นมหนูกิน
โอ้เราจะพูดอย่างนั้นได้ยังไงคะครูให้แล้วนะคะแต่เธอไม่กินนะคะนี่หญิงนัชชาทำไมเธอทำอย่างนี้ล่ะคะ
ก็หนูจะกินขวดยังไงคะ
โอ้
อร่อยมากเลย
นี่นัชชาถ้าเธอไม่กินนมก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวครูเก็บไปก่อนนะนี่เธอกินคุกกี้ก็ได้คุกกี้ของครูอร่อยมากเลยนะกินคุกกี้นะ
ไม่เอาค่ะ
เอาทำไมอะคะ
แม่บอกว่าไม่ให้กินนมจับคนแปลกหน้าค่ะ
ครูเป็นคนแปลกหน้าเหรอคะ
ใช่ค่ะ
แปลกหน้าตรงไหนนะนี่เป็นคุณครูประจำชั้นของหนูนะคะ
ครูหน้าแตกค่ะ
นัชชาเธอเข้าใจอะไรผิดแล้วหน้าแปลกกับแปลกหน้าไม่เหมือนกันนะจ๊ะ
นัชชาแต่เราไม่น่าแปลกงั้น เราให้ขนมเธอเธอเอาไปกินก็ได้นะเราไม่น่าแปลกเราเลยไม่เป็นคนแปลกหน้า
เย้
กินเลยกินเลยอร่อยไหมอร่อยไหม
อ้าว อย่างนี้ก็ได้เหรอเนี่ย
<laughs> ก็ครูหน้าแปลก <laughs> ครูหน้าแปลกไงคะ
กินทั้งหมดทีอ่ะ
อ้าวเธอปวดฉี่เธอก็ไปบอกครูให้ครูพาไปสิ
ไม่เอาอ่ะ
ทำไมล่ะเมื่อเช้าเราก็บอกครูครูก็พาไปนะ
ฉันอายครูอ่ะ
ฮะ เธออายครูเนี่ยนะทำไมเธอถึงอายครูล่ะบอกครูไม่เห็นน่าอายตรงไหนเลยเธอก็ฉี่แตกหรอก
ไม่เอาฉันไม่ฉี่แตกหรอก
ถ้างั้นฉันบอกครูให้เอาไหมครูค่ะครูค่ะ
ห้ามบอกครู
ฉันอายห้ามบอกครูนะ นัชชาเธอไม่ไปห้องน้ำแน่นะ
ไม่ไปแล้วฉันเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วหมายความว่ายังไงเหรอนัชชา
นี่
ไหนน้ำอะไรเปียกๆเหรอ เธอฉี่แตกนัชชาฉี่แตกนัชชาฉี่แตก
นักเรียนถึงเวลาเรียนแล้วนะคะอย่าแคะจมูกค่ะเดี๋ยวจมูกบานนะ
จมูกบาน
นี่ครูจะสอนกอไก่ขอไก่นะอ่ะกอเอ๋ยกออะไรคะอ่ะนัชชาตอบนัชชาตอบ
กอบค่ะ
เฮ้ย
กอไก่ไม่ใช่เหรอคะ
กอ ไม่ใช่ค่ะนัชชากอเอ๋ยกอไก่
ไม่ใช่กอเอ๋ยกอกบค่ะ
กอไก่
กอกบค่ะ
กอไก่ค่ะ
กอกบค่ะ
กอไก่ใช่ไหมคะครูคะ
ใช่แล้วค่ะกอเอ๋ยกอไก่นะคะนัชชาหนูผิดนะคะ
หนูไม่เรียนหนังสือแล้ว
ไม่เรียนแล้วแล้วนี่หนูถอดเสื้อทำไมคะถอดใหญ่เลยนัชชาเดี๋ยวนัชชาคะนัชชาตายแล้วตายแล้วโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวใส่ก่อนค่ะ
ใส่ก่อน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 โอ๊
เดี๋ยวนัชชาคะเอาไม่ทันละ นัชชา
ย
ไม่เรียนหนังสือแล้วคุณหนูกลับบ้านแล้วนะ
ยังค่ะแม่ยังไม่มารับค่ะกลับไม่ได้ จะไปตามเพื่อนก่อนนะ อ่ะจบแล้วนะคะละครเรื่องนัดชาไปโรงเรียนวันแรกอ่ะเรื่องในเรื่องนี้นะคะมันเป็นเรื่องสมมุติไม่ใช่เรื่องจริงนะคะเพราะว่ามันเป็นละครแต่ว่า เอามาบังจอเลย <laughs> เรื่องนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเรื่องจริงค่ะเพราะว่าเหตุการณ์เหล่านี้ก็เป็น
ที่โรงเรียน
ใช่มันเป็นเหตุการณ์ที่ใครๆก็อาจจะต้องเจอนะฉะนั้นเราไม่รู้ว่านัดชาเนี่ยจะเป็นอย่างนี้หรืออาจจะไม่เป็นก็ได้
ใช่ จริงค่ะ จะเป็นอย่างนี้หรือเปล่า ใช่
อ่ะที่สำคัญเลยป้ากวางขอสั่งนะคะห้ามแกล้งเพื่อนที่โรงเรียนนะคะ
โอเคค่ะหนูจะไม่แกล้งหลายคนเลยเพื่อนที่โรงเรียนคนไหนอ่ะมาทำหนูหนูจะไม่ทำเขา
เดี๋ยว อูดีมากจะไม่แกล้งหลายคนคนเดียวก็ไม่แกล้งนะคะครูให้กินนมจะกินไหมคะ
กินค่ะหนูจะดูดให้มันหนูจะดูดแป๊บๆๆให้มันหมดเร็วๆ
โอ้โหเดี๋ยวจะคอยดูนี่แล้วชุดนักเรียนต้องใส่ไว้ห้ามถอดนะคะ
ค่ะ
โอเคเดี๋ยวเรามาคอยดูกันนะคะว่าเปิดเทอมหน้านัดชาไปโรงเรียนจะเป็นยังไงโอเคค่ะลากันไปก่อน
นัชชาจะเป็นยังไง สำหรับคลิปนี้นะคะก็บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดไลค์กดแชร์บ๊ายบาย
บ๊ายบาย